สวัสดีครับสาวมนเฮ็ดหยังครับ
สวัสดีจ้า ตำมะขามหน่อยจ้ะ
ตำใส่หยังครับ
ใส่ผักขะแยงค่ะ
กับปลาแดกตอนเนาะ
จ้า
ครับผมเอาเบิ้งวัตถุดิบกันเลยครับนี่วัตถุดิบกันครับ บักขามเขาก็เอาจากต้นเขาเลยครับพี่น้องอยู่หัวไหลไปบ่อกุ้งเขานี่แหละ <laughs> นี่ครับบักขาม กินซ้ำนี่พ่อ กินหลายก็ได้แย่งกันเข้าห้องน้ำ
ขี้ไหล
<laughs> แต่ว่าที่เด็ดเขาคือใส่ผักกระแยงเด้อพี่น้องเด้อว่าเพชรมักตำบักขามหน่อยใส่ผักกระแยงเด้อครับนี่ก็ปลาแดกเข้าครับพี่น้อง
ตำมะ
โอเคครับ น้ำปลาผงชูรส ใส่กระเทียมเล็กน้อยกับน้ำตาลจักนิดเพื่อน้ำตาลเพื่อว่าป้องกันส้มคักเนาะล่ะเนาะ
จ้ะ
นี่ครับตำพริกขี้หนูใส่กระเทียมเข้าไปก่อน โอเคครับ ใส่บักขามเข้าไปครับ ขามต้องล้างอย่างความสะอาดครับ
ตำในเดียวพอ
ครับผม
ตำหลายกินบ่เบิด
ครับ ตำใส่กันกันเลยสิครับ โอ้ครับเซียน <laughs> ได้พี่น้อง พี่น้องสมปากนะบ่ครับเอ้ย
มีกระปูน้อยเนาะบ่เผ็ดเนาะ
จังหวะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันหอดย่ำกับปูกันครับพี่น้อง
บ่มี
ปูนใบไม้อยู่นี่ก็แซ่บบ่ได้แพ้ปูหน้าบ้านเฮาเนาะล่ะเนาะ
อืมแซ่บค่ะ
ดอกนี่ก็แซ่บคือกันเด้อครับเด้อ
มันมันปูใบไม้
อืมเบิ่งเบิ่งสิครับเบิ่งเบิ่งดูครับพี่น้องบักขามมันขามหน่อยมันอ่อน อันโคเข้าไปเข้าเดียวแหลกเนาะล่ะเนาะ
จ้ะ
นะครับ อืม อื
อืมตำแล้วออกบักหลาย
ม จังหวะตำได้ได้บักหลายทีล่ะ อืม เห็นบ่พี่น้อง ใส่หยังครับบัดนี้ครับแหลกแล้วเนาะเอาแหลกก็นี่เลยบ่ล่ะ อืม แดกหน่อย จังได๋จะไปไล่ไก่เล่นอยู่นำผมครับได้ยินว่าเสียงกระเติกกระเติกอยู่
โอเค
เอาโอเคครับ ผักกระแยงนะครับบัดนี้ ใส่แป้งนัวเข้าไป โขลกแหลกแล้วก็ใส่แป้งนัวเข้าไปตามใจมากครับใส่หลายใส่หลาย อืมเราใส่ปลาแดกตอนน้ำขาดบ่ได้ปลาแดกตอนครับพี่น้อง อืม ตัวใส่ยักตัวสองตัวพอเลยครับสองตัวไว้สี่ อืม โอเคครับ อืม ผักกระแยงเขาก็ล้างมาอย่างดีปลูกเองครับผักกระแยงครับ
ปลาร้าขวดฉันนั่นตรงนี้เนาะ
ใส่ปลาร้าขวดพร้อมพี่น้อง
เบิดแล้วสิได้ซื้อมาใหม่
อืมโอเคครับ ใส่ปลาร้าขวด
ใส่ลงไป
ผักกระแยงไปเลยครับโอ้อันใส่น้ำตาลก่อน โอเคครับ ประมาณนี้
ทำตำหมักสมอันนี้ต้องใส่น้ำตาลเพราะว่ามันสมโพดเราสิกินบ่ได้
อืม ครับผม โอ้ครับผม
ปลา
ผักกระแยงบิดใส่เลยทีละ
อืม
เนี่ยพี่น้องที่เด็ดเนาะพี่น้องลองมองเด้อครับผมเคยเห็นผู้เฒ่าผู้แก่สมัยเก่าอยู่บ้านถ้าผมเป็นเด็กน้อยเขาเจ้าเห็นเวลาไปดำไร่ดำนาแล้วเพิ่นมักไปเอาบักขามน้อยมาตำใส่ผักกระแยงมันแซ่บครับพี่น้องเคยกินเพิ่นถ้าเป็นเด็กน้อยคือพอสมัยเด็กน้อยก็สิลองเบิ่งครับย้อนกลับไปนั่นหอมบ่เนี่ยแม่นบ่สาวมนขาดกระปูครับพี่น้องเอ้ยกระปูดิบน้ำหน้าเขาเลยเนาะล่ะเนาะหาเก็บกระปูน้อยอยู่น้ำไร่นามามันถิ่มลงเลย
ลองซิมก่อน
ไปละเอาซิมให้พี่น้องมึงด้วยล่ะเป็นจังไดครับสาวมนขาดเหลืออีหยังหรือว่ายกนิ้ว
ใส่อันนี้บ้างไหม
โอ้โอเคครับผม
โอเค
โอเคพี่น้องเฮาเป็นอันว่าเอาใส่จานเลยครับนะครับอืมไปพี่น้องเออเฮ้ยอยากให้พี่น้องลองเบิ่งเลยเนาะอืมหน้าตาเป็นใดพี่น้องเป็นตาแซ่บน้ำกันบ่ครับบ่เนาะตำบักขามน้อยใส่ผักกระแยงใส่ปลาแดกตอนขาดตะกะปูหน่อยครับพี่น้องโอเคครับ
มาค่ะพี่น้องมามากินตำสดมันก็สิต้มหน่อไม้ต้มเอาหน่อไม้
พัดลมพี่น้องอ่าสวัสดีครับพี่น้องมาครับมาไปกันนะคือพ่อสมัยอยู่บ้านนอกเขาครับสุดยอดครับ <coughs> ไอเลยแซ่บแซ่บไม่ดีพี่น้องที่คนอีสานบ้านเฮากันกินยังแซ่บๆเนี่ยเขาก็มักที่เว้าอื้อหือจังซี่นะครับพี่น้องภาษาอีสานเฮา
มันดูคำใหญ่ๆเนี่ย
มันหอมผักกระแยงหอมผักกระแยงหวานน้ำตาลนัวปลาแดกนัวผงชูรสมันหอมประกอบกันแซ่บครับ
แซ่บต้มใหม่
มันกินแบบเป็นหน่วยนี่ครับไปคนละแบบแต่อันนี้มันเขาเนื้อเขาเอียงมากเนาะ อากาศแบบนี้ไปไสกับว่าไรพี่น้อง อันที่ออกติงออกจากเฮียนไปไสเนี่ยนี่ก็ฝนลิ้น พากันไปหาหน่อไม้ หามาแล้วสามมนว่า เดี๋ยวเขาจังเฮ็ดกินมาแรงบ่ล่ะจังเฮ็ดจังไดเนาะล่ะเนาะ ต้มไว้ซะก่อน ก็เลยว่าโอ้ย
ก็สิต้มไว้จ้ำแจ่วนี่
อืม
พามใส่หม้ออยู่เดียวนี่ล่ะ
นี่เห็นบักขามงามไรก็เอาไปเขาตำบักขามสู้พี่สู้น้องกินดีกว่าเนาะ เอาไหม ผมอยากให้ผู้เขาเจ้ากินบักสมเก่งๆมากินเด้แซ่บเนาะ บักกะแยงใส่ต่ำคำหน่อย ครับ
คำใหญ่ๆไม่รู้
เพื่อ พอเพื่อนกินบักสมต้องยกไข่สาวมน ของแท้
เจ้าของแบบเป็นเอียง บ่มักติ
กินได้แล้วก็เก่ง ไปกินน้ำก่อนพี่น้อง
อืมกินให้พ่อแม่พี่น้องมึงจะแซ่บค่ะ
เออ เดี๋ยว
ไม่เห็นจะเปรี้ยวเลย แต่ทำทาคือแถเพิ่นนะ
สุดยอดสุดยอด แซ่บพี่น้องเลย เดี๋ยว เป็นได้พี่น้องสาวมนนะ เอ๊ะ กินปลาแดกก่อน เมื่อไหร่พี่น้อง สุดยอดมาก ปลาแดก สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำเนียพี่น้องเอ้ย ไปพอดแม่คลิปหน้า คลิปตำบักขามก่อน ใส่ปลาแดกปลากระแง่งเขานี่ครับ ไล่ไปก่อนขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแค่ ทุกการติดตามด้วยพี่น้องเด้อพอดแม่คลิปหน้า หาการแพงกันที่เก่าแต่คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฮอดบ่อิ่มซ้ำเบิดแล้ว ฉีกตอนเนาะ
ครับก็เลย
บ๊ายบายพี่น้อง ต้มน้ำไหม้ก่อนเด้อบัด
ขอบคุณครับที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ